ธาตุคลอไรด์เขาตกค้างอยู่ในดินจริงไหม เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟัง โยเก่งรุ่งเรืองการเกษตรนะครับธาตุอาหารคลอไรด์เป็นธาตุอาหารระดับจุลธาตุก็คือขอให้มีไม่ต้องมีเยอะก็พอแค่นั้นเนี่ยซึ่งหลายคนก็จะเป็นห่วงเวลาเอาไปใช้กับ0060เนี่ยเวลาเขาแตกตัวออกมาเขาจะได้เป็นโพแทสเซียมคลอไรด์ซึ่งตัวโพแทสเซียมเนี่ยพืชจะเอาไปใช้เยอะมากแต่คลอไรด์เนี่ยพืชเอาไปใช้น้อยมากเฮ้ยพืชเอาไปใช้น้อยมากดังนั้นเนี่ยสิ่งที่หลายคนเป็นห่วงคือและไอ้คลอไรด์ที่เหลือเนี่ยมันจะไปอยู่ไหน เราลองมาดูคุณสมบัติของคลอไรด์ดู ข้อที่1คลอไรด์นะครับเป็นอนุภาคที่เล็กมากๆ ที่สำคัญคือเขาสามารถละลายน้ำได้ง่ายมากๆดังนั้นไม่ว่าจะเป็นการละลายและการเคลื่อนที่ในน้ำเขาไหลไปกับน้ำได้ง่ายมากๆ แทบจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรสูญเสียได้ง่ายมากๆกว่าธาตุอื่นๆด้วย เพราะว่าเขาไปกับน้ำได้มากง่ายมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำไหลน้ำซึมลงอะไรอะไรก็คือพัดไปกับน้ำได้หมดเลย อย่างที่2นะครับก็คืออนุภาคดิน ซึ่งโดยเฉพาะที่หลายคนเป็นห่วงก็คือดินเหนียว อนุภาคดินเหนียวเขาจะเป็นอนุภาคไอออนลบ ซึ่งคลอไรด์ที่แตกออกมาจาก 0060 ก็เป็นไอออนลบ ดังนั้นลบกับลบเขาผลักกันนะเขาไม่ได้ดูดซึ่งกันและกัน หรือไม่ได้จับตัวกัน ดังนั้นเนี่ยโอกาสที่จะถูกตรึงโดยดินที่คือน้อยมากๆ ดังนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่มีน้ำมาเขาก็จะไปกับน้ำมากกว่าที่จะถูกตรึงกับดิน อันนี้คือข้อที่ 2 และข้อที่ 3 ก็คือตัวคลอไรด์เนี่ยจะเป็นธาตุอาหารที่เขาไม่ค่อยไปจับกับธาตุอาหารอื่นๆในดิน ดังนั้นโอกาสที่จะถูกตรึงไว้โดยธาตุอาหารอื่นก็น้อยเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าคลอไรด์เนี่ยมันไม่ถูกตรึงในดิน แล้วก็ไม่ถูกตรึงโดยธาตุอาหารอื่น และที่สำคัญคือละลายน้ำได้ง่าย ดังนั้นโอกาสที่เขาจะอยู่ในนาข้าวเราถ้าเกิดมีโอกาสที่ฝนตกหรือว่าน้ำไหลผ่านส่วนใหญ่ก็จะไหลไปกับเขาหมด ดังนั้นเนี่ยลองมาฟังดูแล้วลองคิดดูว่ามันจะตกค้างได้จริงไหมเก่งรุ่งเรืองการเกษตร สวัสดีครับ